ขึ้นมาด้านบนแล้วครับท่านเปา ซานี่ เอส วาย สองร้อยสี่ ฟ้าบันดาลก่อสร้าง ขึ้นมาอยู่บนถนนครับบนหลังคันครับ จุดสิ้นสุดหน้างานที่ กุดแคน หนองน้ำบ้านขวาว ที่อำเภอคูเมืองบุรีรัมย์ครับ น่าจะเดินลงมา ว่าแล้วก็ลงมาแล้วครับ เดินขึ้นอีกทางแล้วก็มาลงฝั่งนี้ เดินลงมาครับ มั่นใจนะว่าเอาอยู่ท่านเปา ไม่จมนะ ข้างล่างอะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้างบนนี่มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ล่วงได้ครับ เพราะว่าดินว่าโคลนเนี่ยยังเปียกยังเหนียวอยู่ อ่าปัดดินออก จากตูด ก็น่าจะลงมาเนี่ยครับมายืนจุดนี้แล้วก็โยนทรายขึ้นมา ข้างล่างถัดลงไปก็จะเป็นฝั่งของโกเบโก้ เอส เค สองร้อยครับพี่เชิงสุดหล่อ ยืนทอยดินอยู่ด้านล่าง ถัดกันไปอีกครับ สองหนึ่งห้า ซี พี่ต้น สุดหล่อเช่นเดียวกันครับ บาเจาะนี่นู่นเลยครับตรงข้ามครับ อยู่ไกลเลย เราไปไม่ถึง ในสี่คันสี่ขุนพลเนี่ย ที่น่าจับตาดูจับตาชม ก็จะเป็นท่านเปาเนี่ยแหละครับสังเกตดูที่ตัวรถ จะเปอะเปื้อนกว่าเขา นั่นบ่งบอกว่า บทบูบทโหด บทลุยบททรหด มารวมอยู่ที่ท่านเปา หมดแล้วครับ หน้างานที่นี่ ซานี่คันนี้ รับบทบูครับ ตอนนี้ เริ่มยืนเริ่มเอียง จะลงต่อหรือจะกลับขึ้นมา เอา เอากลับขึ้นมาครับ บิดตัว อย่ามาจมอยู่ตรงนี้นะท่านเป่าเอาให้ชัวร์นะ มาติดดินที่ทอยขึ้นมาไว้เองเนี่ยไม่ได้นะ เนี่ยครับมันค่อนข้างโลมอยู่นะครับ ไปแล้วครับ ลงไปแล้วครับ ลงไปลงไป อย่าจมปั๊บ หายไปกับตานี่ไม่ได้นะ เสียชื่อหมดเลยนะ ไปลงไปอีกครับ เริ่มมิดแท็ก ยืนนานไม่ได้ครับถ้าเดินผ่านเนี่ยไม่เป็นไร เป็นโคลนผสมดินครับเหนียวเหนียวครับ ไปแล้วครับลงแล้วครับ ลงแล้วลงแล้วท่านเปาท่านเปา เอาให้ชัวร์นะ ต้องหลุดออกไปให้ได้นะ นั่นนั่นว่าแล้วว่าแล้ว เอาแล้วครับ มิดแท็กแล้วครับ มิดแท็กแล้วไป หลุดออกไปให้ได้ นี่แหละครับ ก็อย่างที่บอกแหละบทบู๊นี่อยู่กับเขาหมดเลย ทุกย่างก้าวนี้มีความเสี่ยง แค่นี้จิบจิบสำหรับ ท่านเปาของเรา เนี่ยเปียกๆเหนียวๆครับ เคลียร์ขึ้นไป ความกว้างของหลังคันก็น่าจะประมาณสิบเมตร นะครับ ถอยไปถอยไป หลุดออกไปครับ แกเดินมาจากฝั่งนู้นนะฝั่งท้ายของพี่ต้นนะเดินมาข้างบน มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับมันเละ ก็เลยอ้อมมามาลง จากด้านบนลงไปข้างล่าง นี่ถ้าขึ้นจากข้างล่างนะครับมาอยู่บนกองทรายเนี่ย จะน่าดูกว่านี้อีกลุ้นลุ้นหนักกว่านี้อีก ทุกการทำงานครับ น่าติดตามไปอย่างยิ่ง สำหรับ ทีมงานนี้ ถอยขึ้นมาครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ คราวนี้ก็จะเดินขยับขึ้นมา มาเรื่อยๆครับ ก็จะมาทรงนี้แหละ ไปนี่แหละ ไปนี่แหละ สำหรับภารกิจของท่านเปา แต่ไม่รู้ว่าจะมาฝั่งนี้ก่อน หรือจะถอยไปนู่นก่อนนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่โอเคแล้ว สามารถยืนทำงานได้อย่าง สมบูรณ์แบบ พักกันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ